สวัสดีชาว Roblox ทุกๆคนด้วยเนาะ ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Guardian นะครับผม ตอนนี้ map Anime Guardian ก็อัปเดตที่ 12.5 แล้วเนาะ ก็มีอีเวนต์ summer เข้ามา วันนี้ก็จะพาไปลงเนาะ ดูเป็นแนวทางได้นะ ตัวละครก็ปรับเปลี่ยนตามที่เรามีได้เลย เพราะว่าด่านมันไม่ยากอยู่แล้ว แต่พี่จะใช้ตัวละครค่อนข้างที่จะ late game หน่อยเนาะ เพราะว่าเล่นมานานแล้วก็อย่าไปฝืนใช้ตัวอ่อนๆเลยเนาะ ถ้าเราเล่นมานานแล้วอะก็ดูเป็นแนวทางได้ ตัวละครหลักๆก็หาได้ง่ายๆเนาะ ไอตัวพวกนี้ก็ไม่ต้องใช้ตามก็ได้ แต่ถ้าเกิดมีก็ดีก็เล่นง่าย แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ใช้น้องข้าว ใช้พวกบิว ใช้พวกอะไรก็ได้ที่มัน skill ได้ อย่างเช่นริมูรุอย่างเงี้ยริมูรุก็กด skill ได้อะไรเงี้ยริมูรุมิลิมอะไรเงี้ยที่มัน skill ได้เนาะ ก็เอาเน้นตัวพวกนั้นไปแล้วกัน แต่ถ้าเกิดมีพวกนี้ก็ใช้ตามได้นะ โอเคไปดูอีเวนต์กันดีกว่า นี่ summer นะ จะพาลงเป็นแนวทาง ก็คือมันจะมีทั้งหมด 40 wave เนาะด่านหนึ่ง แล้วก็มันจะมีทั้งหมด 6 act เนาะ ถ้าเกิดเราเล่นถึง 6 act แล้วอ่ะ มันจะได้ของเยอะขึ้นด้วยตาม act เนาะ ก็คือเนี่ย อย่างเช่นเราลง act 1มันก็จะได้แค่ 1 ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราเล่น act 6เราก็มีโอกาสได้แคปซูลถึง 35 เลย แล้วก็ได้บอลลูนถึง 4,800 เลยนะต่อรอบเนาะ แต่ว่าด่านทุกด่านเล่นเหมือนกันหมดเลย เล่นง่ายมาก เอาจริง ไปเดี๋ยวพาไปดู ส่วนคนที่เล่นไม่ไหวก็ลงแบบหลายๆคนได้นะเนี่ย matchmaking อะไรเนี่ย ก็คือจะจับคู่คนอื่นมาให้เราเนาะ ส่วนเราก็จะโซโล่เหมือนเดิม ไปเลย สร้างห้องนี่นะ Summer Beach โอเค แล้วเข้ามาแล้วมันก็มีให้เลือก 3 โหมดเหมือนเดิมเนาะ โหมดที่เราจะเล่นก็เหมือนเดิม Super Fast Wave เนาะ นี่ กดไปเลย กดไปเลย แล้วก็รอฟาร์มเงิน รอวางตัวเงินเหมือนเดิม เลือดไม่เยอะนะ wave แรก เลือดประมาณ แสนหนึ่ง wave แรกมันมีประมาณ100,000เนาะ อ่ะ wave 2ก็200,000ไม่ต้องสนใจปล่อยมันวิ่งไป แล้วก็อัปเกรดตัวเงินไปเลย auto เหมือนเขาจะปรับระบบให้มันอัปเกรดเร็วขึ้นแล้วนะเนี่ย แต่บางทีเงินมันพอแล้วมันก็ไม่อัปเกรดให้เรานะ เนี่ย บางทีเห็นปะเนี่ยมี 3,000 แล้วมันก็ไม่อัพให้เราเนาะบางที เห็นปะเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ แปลกๆอยู่ มันอาจจะยังไม่เสถียรเนาะ ก็อย่าเพิ่งไปซีเรียสยังไงมันก็อัพให้เราอยู่ แต่ถ้าเกิดจะเอาความชัวร์เราต้องกดอัปเกรดด้วยก็ดี แบบนี้จะเร็วกว่า อัปเกรดด้วยมือเนาะ อ่ะประมาณนี้ อัพตัวเงินเสร็จแล้ว ถ้าเรามีบาทหลวงก็จะเล่นง่ายหน่อย เราวางบาทหลวงแล้วก็กด skill ได้เลย เพื่อย้อนมอนชุดนั้นกลับมา แล้วเราก็วางโรบิน อัพโรบินให้ตันเหมือนเดิม ถ้าเรามีโรบินกับบาทหลวงคือเล่นง่ายมาก เพราะเราจะมีเวลาฟาร์มเงินแบบเยอะเนาะ มันมีเวลาฟาร์มเงินค่อนข้างที่จะเหลือเฟือมากเลยเนาะ นี่เห็นปะนี่มันก็จะย้อนมอนกลับมา อันนี้ปิดเอฟเฟกต์ไว้นะ เพราะว่าไม่งั้นมันละลานตามากเลย อ่ะเห็นปะอัพเสร็จแล้ว ทีนี้ก็เรามีตัว damage ใช่ไหมแล้วก็อัดหน้าบ้านไปเลย เนี่ยอัดไปเลยหน้าบ้าน มีกี่ตัวก็วางไปเลย นี่วางอัดไปเลยนะ นี่วางอัดไปเลย เห็นปะแต่เนี้ยก็จบละด่านแรกสบายๆ มันมี 40 wave อะเราก็รอไป ระหว่างนี้ก็ปล่อยมันตีไป ไม่ต้องกด skill ก็ได้ มีตัวที่หาง่ายๆก็เอามาเล่นก็ได้ แต่ถ้าไม่มีบาทหลวง เราไม่มีตัวย้อนมอนใช่ไหม เราก็ถ้ามีน้องข้าว ถ้าเกิดมอนมันใกล้ถึงบ้านแล้ว เราก็อัพโรบินให้ตันก่อน อัพโรบินให้ตันเสร็จ วางน้องข้าว กด skill ระเบิดให้มอนชุดแรกที่มันวิ่งไปใกล้ถึงบ้านเราตายเนาะ มันก็จะเล่นได้เหมือนกัน หรือจะเล่นแบบนี้ก็ได้ จะได้มีเวลาฟาร์มเงินเนาะ เห็นปะ 2M แป๊บเดียวก็ตายแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้ก็ฟาร์มเสร็จแล้วเนาะเห็นปะ act 1มันก็จะได้ของน้อยหน่อยแล้วก็แคปซูลก็สุ่มเนาะตามดวงเห็นปะพอเราเล่นจบแล้วอะ เราก็กดต่อไปเลยนะเพื่อที่จะไป act ต่อไปเนาะมันก็จะกลายเป็น act 2เนาะ เล่นเหมือนเดิมนะทุกด่านคือเล่นเหมือนกันหมดเลยนี่เห็นปะ act 2แล้วมันก็ได้ของเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเนาะ รอดูตอนจบก็ได้เนาะว่ามันได้ของเยอะแค่ไหนเนาะเดี๋ยว เจอกันตอน act 6แล้วกันระหว่างนี้เดี๋ยวก็จะให้ดูของระหว่างจบ act ด้วยเนาะว่า act 2ได้เท่าไหร่ act 3ได้เท่าไหร่เงี้ยเนาะ act 4ได้เท่าไหร่ act 5ได้เท่าไหร่เงี้ยเนาะก็ดูเป็นแนวทาง โอเคทุกคนอันนี้ act 2ก็จบแล้วเนาะก็ได้ของเพิ่มขึ้น2เท่าเนาะนี่มันจะคูณ2ไปเรื่อยๆเนาะตอนนี้ก็ได้ 1,600 ละมาต่อไป ทุกคน act 3ก็จบแล้วเนาะก็ได้ 2,400 เนาะจาก800ก็น่าจะคูณ3เนาะต่อไปมันก็น่าจะคูณ4ต่อไปก็คูณ5คูณ6เนาะตามด่านของมันตาม act ของรางวัลจะคูณเพิ่มไปเรื่อยๆตาม act เนาะไปต่อไป โอเคทุกคน act 4ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ด่านหนึ่งก็ใช้เวลาไม่ค่อยนานเท่าไหร่หรอกประมาณ 2-3 นาทีได้เนาะไปต่อไป act 5เนาะอาจจะต้องลงหลายรอบหน่อยเพราะว่าเราจะต้องไปเล่น act 6เนาะเพื่อที่เราจะได้ของเยอะๆเนาะ Act 5ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วอันนี้เวลามันอาจจะไม่ตรงนะมันอาจจะบั๊กเนาะบางทีเวลามันไม่ตรงกับที่เราลงจริงๆเนาะก็ลองจับเวลาดูได้ไปต่อไป act 6ละมา act นี้ act สุดท้ายแล้วที่เราได้ของเยอะที่สุดแนะนำว่าจมปักอยู่ใน act นี้แหละไป ดูกันตอนจบเนาะว่าได้ของเยอะแค่ไหน โอเคทุกคนก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับ Act 6ก็ได้ของตามที่เขาแจ้งแล้วเนาะก็คือมันจะคูณตามจำนวนของ Act เนาะอย่างเช่น Act 1ได้600มันก็จะคูณ1ก็เท่ากับได้600แต่ถ้าเกิด Act 6เรามีเท่าไหร่อ่ะ มันได้800ใช่ไหมปกติคูณ6เข้าไปก็เป็น 4,800 เนาะแต่ถ้าเกิดได้แคปซูลก็คูณ6เข้าไปอีกจาก5ก็เป็นเท่าไหร่35เนาะ ประมาณนี้เนาะวิธีการลง ก็เท่าที่ดูมันก็สามารถ AFK ได้นะ หาที่ยืนดีๆแล้วก็ใช้บาทหลวงย้อนมอนกลับมาฟาร์มเงินฟาร์มอะไรก็น่าจะโอเคแล้วแหละ ส่วนใครที่ต้องการวิธี AFK ด่านนี้ก็บอกได้นะแต่ก็ระหว่างนั้นก็ไปทำตัวมาใช้กันก่อนแล้วกันนะลองเล่นแบบมือแบบปกติให้ผ่านดูก่อน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะ AFK ไม่ได้เนาะก็ลองทำทีมมาก่อนแล้วกันเนาะ คลิปต่างๆวิธีหาตัวละครก็ทำไว้ให้แล้วเนาะบางด่านอาจจะยังทำไม่ถึง ยังไงก็ ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันเนาะไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าใครอยากได้ AFK ก็พิมพ์มาได้แล้วกันเดี๋ยว ไปทำมาให้เนาะ ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย